ระวังโดนถังอะเนี่ยครับ
ไอ้
ได้ถ่ายไอตัวมิเตอร์เกียร์ทุกวันไหมครับ
ถ่ายครับ
อ๋อ
อยู่ในถัง อยู่ในฝาใหญ่
พยายามถ่ายดูทุกวันนะครับ
ครับ
เคยเจอใช่ไหมถังรั่ว
ไม่เคยเจอ
<laughs>
เพราะว่าที่ทำมาไม่เคยโดนรั่วสักที
สวัสดีเคยเจอถังรั่วเนี่ยเหรอ
ครับแต่มันมีเขตถ้ามันก็ตก
คนงาน
ก็ไปอบรมอยู่ที่ตรง เพราะปกติถ้าของพดุงกิจเนี่ยก่อนจะฝังถังผมจะไปอบรมทุกครั้ง
อ๋อ อบรมกี่วันนะไม่เคยทำเลย
วันเดียวพี่
อ๋อ
แต่เวลาฝังใหม่ก็ไปอีกนะพี่ ไปแต่ละงาน ระวังเนอะ ติดพื้นอ่ะเอ้ย
ผมว่าถ่าย ผมว่าตักแต่ด้านข้างพอแล้วข้างบนไม่ต้องตักหรอก
เอาด้านข้างพอข้างบนไม่ต้องหรอกยังไม่ต้องเดี๋ยวมันถมอีกเยอะ มาเอาด้านข้างดีกว่าแกะด้านข้างดีกว่าเดี๋ยว
ฮะ
น่าจอบจะโดนเลย
มา ให้ลุยแต่
ระวังระวัง
ให้ลุยแต่ด้านข้างพอแล้ว
ครับ เคลียร์ห่างๆหน่อยเคลียร์ห่างๆไม่ต้องไปนั่น
เนี่ย
ครับ
เรื่องทางนี่ต้องช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะ
ได้แต่ผมคุยกับ
ว่าเพราะว่าอะไรหนึ่ง
พี่หมู ชีดพาย
ทรายเยอะ สอง ปูนเททิ้งหมดไป2 คันรถ หมดไป10,000 กว่า
เมื่อวานผมประชุมละมันมี
มีอะไรช่วยได้ช่วยหน่อย
มันมีเหลือจากหน้างานอยู่มันมีเทลีนใช่ไหมแล้วก็มีเทล็อก
โอ้โหเทล็อกหมอนไปไม่งั้นไม่อยู่
เทล็อกหิน
นอนไม่หลับทั้งวันทั้งคืนสั่งลูกน้องเฝ้าตลอด24น้ำใต้พื้นซึมตลอด ตัวดินสไลด์รั้วก็จะพัง ให้ลูกน้องเฝ้ามาเนี่ย อาทิตย์กว่า มึงไม่ต้องไปไหนสูบน้ำอย่างเดียวเลยน้ำมาสูบน้ำมาสูบไม่งั้นลงมา วันนั้นผมถอดใจเลยผม เทปูนไปได้2 ล็อกปุ๊บ
เมื่อวานเนี่ย
2 หมอนลงมา
วันจันทร์ก็ประชุมไปเลย ถามเห็นมีปูนข้างล่างไงผมก็เลยถามว่าแกจะเทเพิ่มทำไมวะเพิ่มค่าใช้จ่ายทำไม พอรู้ว่า
ไม่เพิ่มไม่ได้ไม่ดันไม่ได้หมอนต้องมายกวางใหม่ทุกสั่งเคนมายกหมอนตรงนี้วางใหม่อีกนะไอ้ที่วางไปแล้วมันดันมาออกมาหมดเลยอะ
มันแตก
แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ โพสว่างคงดูแลรักษาอยู่แหละคงไม่ปล่อยหรอก
ดีใจอย่างหนึ่งว่าจัดหมอนได้แนวด้วย <laughs> กว่า
โอ้โหทำงานแข่งทั้ง
หมอนไม่ได้แนวแล้วถังไปคนละแนว
กลางคืนทั้งอะไร ต้องลูกน้องต้องไอ้คอยหนึ่งต้องส่งสัญญาณกันนะถ้ามัน วันนั้นเทเสร็จปุ๊บ โชคดีท่านรักษาแว่นกราบไหว้ขึ้นมาแป๊บเดียวดินพังไม่งั้นลูกน้อง5 คนตายหมดเลยนะ เนี่ยพี่พังมาตรงนี้เนี่ยที่เงี้ยลงอ่ะที่ วันนั้นอ่ะทับปูนอ่ะโอ้โห ดีแล้วขึ้นมาก่อน
ฝากบอกกันเนี่ยนะครับ
นะฮะ
เกียร์ด้านข้างบอกด้านบนไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ผมกลัวถังรั่ว
ไอ้ น้อยเอ้ยอย่าให้ไปใกล้ถังเอาแต่ข้างๆมา ข้างบนนี่ไม่ต้อง ไอ้เอางี้จอบเอาจอบไปเก็บไปเอาพั่ว มา เกี่ยเหมือนไอ้เจมอะ เดี๋ยวพั่วไป ถ้าโดนเนี่ยเคยเขามาซ่อมนะแผลละ 3,000 นะ เคยโดนมาแล้วนะ ข้างถังเนี่ยบนถังนี่ห้ามไปเขี่ยเลย
ไม่ต้อง
ใช้เท้ายัน บนอ่ะแล้วก็พั่วตัด เอา ไอ้เกิดเอาไปทางนู้นก่อน ทางนู้นอ่ะทำทางนู้นก่อนทางนี้อย่าเพิ่งเอามา